แสดงว่าเป็นไม่ได้เป็นสะพานไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมพี่ไม่มีตกไม่มีตกหลุมตกอะไรเนาะ อ๋อเป็นถนน
ด่ากูเยอะเลย รับผิดชอบด้วยนะพี่พรุ่งนี้โทรชื่อเช็คชื่อผมด้วยนะ
เนี่ยน้องถ้าน้ำขึ้นเดี๋ยวสายๆถ้าน้ำขึ้นแล้วมันจะขึ้นขอบหน้าต่างกระจกนะ
อืม
ตอนนี้เหมือนยังไม่ขึ้นเนาะน้ำมันยังลงอยู่
น้ำลงครับ
อันนี้คือจมเหมือนกันพอตอนน้ำขึ้นมันจมแล้ว หมอหลุกไม่รู้จะเป็นยังไงหรือเปล่าห้องกระจกเนี่ย เพิ่งทำเนี่ยข้างในก็หมดเลยไม่เหลือเนี่ย
อืม
บ้านพี่อ่ะมันจะเป็นไม้เฟอร์นิเจอร์ไม้เยอะอันไหนเป็นไม้ก็ปล่อยมันให้มันจมไปปล่อยมัน
อืม
แต่ว่าห้องนอนอ่ะไม่เหลืออะไรเลยห้องนอนไม่สามารถเก็บทัน ก็เลยปล่อยมันจมไป
อืม
ตอนวัดน้ำไม่เข้านอกจาก3 ปี
นี่คือภายในบ้านนะพี่นะน้ำ
ใช่ นี่น้ำยังไม่ขึ้นนะคะ
อืม
อันนี้น้ำยังลงอยู่นะขึ้นมันเยอะกว่านี้ อันนี้ห้องนอนสองห้องไม่สามารถเปิดได้เพราะว่าของพังหมดแล้วก็เลยไม่เปิดปล่อยมัน
ข้าวของนี่มีอะไรเสียหายมั่งพี่
มีตู้เย็นเอ้ยไม่ใช่มีเตียงตู้ทั้งหมดสองห้องไม่เหลือเลย แล้วเครื่องซักผ้าข้างหลังเก็บไม่ทันคนแก่อยู่ปล่อยมัน
อืม เอาตอนนี้คนพ่อแม่พี่ก็ยังอยู่ที่บ้านนี้แต่อยู่ชั้นสอง
ใช่พ่อแม่อยู่ชั้นสองให้คนแก่ไปอยู่เพราะว่าพ่อแม่ที่อยู่ห้องข้างล่างนะคะก็ต้องไปอยู่อัดกันอยู่ข้างบน
อืม อืม อ้าวแล้วเราขนย้ายเขายังไงอะพี่
ขนย้ายคือพ่อกับแม่อ๋อตอนที่เราขนย้ายน้ำยังไม่เยอะเท่านี้รีบเอาแกขึ้นไปข้างบนก่อน
ขนย้ายพ่อแม่อ่า แล้ว อ๋อ อ๋อครับลำบากไหมพี่
โอ้โห พี่ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ54น้องรู้ไหม54ถึงหลังคานี้นะคะ
โหครับ
54พี่ต้องเจาะข้างฝาเพื่อจะเอาเรือเทียบท่าข้างบ้าน เพื่อที่ให้ลงเรือได้เพราะว่า
ปี 54ถึงหลังคาแล้วปีแล้วถ้าปีนี้พี่ยังวิตกกังวลว่ามันจะเหมือนปี 54ไหม
ใช่ พี่ก็เขาพูดกันนะว่าจะเท่า54พี่ก็
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
แล้วนี่จะไปอยู่ไหนพี่อย่างเงี้ยต้องย้ายเลยไหม
แต่คนแก่เขาห่วงบ้านเนาะเขาก็ไม่อยากไปพี่ก็ต้องทนเพื่อว่าไปมาทำงานต้องลุยน้ำเอาเราก็เป็นห่วงพ่อแม่เนาะ
อืม อืม
แต่ว่าตอนนี้พ่อแม่เขาไม่ค่อยสบายพี่ก็เลยให้แม่ไปอยู่กับพ่อไปอยู่บ้านนู้นก่อนพี่ก็อยู่กับแฟนสองคน
อืมแต่
น้ำแห้งค่อยว่ากัน
จ้าง ใช้เนี่ยช่าง ไม่มีการจ้าง
ซักหนูต้องเอาไปซักข้างนอก ลำบากเหลือเกิน
ข้างนอกมันมีสองท่ออ่ะ
อืม
ท่อมันซ้อนกันอยู่อ่ะไอ้ท่อข้างนอกมันจะสูงกว่า เสื้อผ้าซักไม่ได้เลย ต้องเอาไปซักข้างนอก
สัก อืม
ต้องไปร้านซักแล้วปั่นแห้งเลยก็ไม่สามารถตากได้ไม่มีที่ตาก ระวังน้องเขาหล่น
เชิญครับเชิญ
พ่อจะลงไปทำไม
ก็ลงไปให้น้องก็ดูว่ามันสูงแค่ไหนน้องก็หลุด
ไม่ก็มันอุดท่อ มันสูบแล้วก็อุดท่อ ไม่ท่วมเลยเพราะเขาทำระบบดีเมื่อก่อนน่ะที่สูงหมดแล้ว
น้องกำลังทำไฟ
แต่เนี้ยถ้าที่ดั้งเดิมเนี้ย
ทีวี
เขาไม่ยอมอุดนะ
กั้นแล้วก็สูบเหมือนเมื่อก่อนมันไม่ท่วม
แต่ว่าไม่ต้องไม่เกี่ยวไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
จริงๆเขาเพิ่งมานะเพิ่งรับตำแหน่งใหม่นะ เขามาคุยตอน
หมดเลย
ที่กั้นอยู่วัดท่าเนี่ยเป็นของ บางกรวยเทศบาล แต่นี่ไม่ท่วมก็แต่ว่า
ถ้าเขาสูบอะมันมี
มันดันมานี่หมดเลย ปล่อยประชาชนเดือดร้อนนะคุณมาเยียวยามันได้ไม่คุ้ม กับบ้าน ติดไม้สามคิ้วยัง
ยัง
ตอนนี้ที่บ้านเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยลำบากจะไม่รู้จะลำบากไงลูกต้องมาลุยน้ำไปทำงานทุกวันแล้วก็มีพ่อมีแม่ที่แก่เราทิ้งบ้านไม่ได้เราก็ต้องกลับมาหาพ่อหาแม่เราเนาะแต่ถ้าไม่มีพ่อวันมีที่อื่นอยู่พี่พาพ่อแม่ไปอยู่ที่อื่นแล้ว วันนี้พ่อแม่คนแก่เนาะไม่อยากไปไหนอ่ะรักบ้านพี่ก็เลยต้องอยู่เป็นเพื่อนแกแล้วนี่น้องสาวก็
ครับ
หลังหนึ่งนู่นน้องชายจมไปแล้วข้างหลังเราอยู่ 3คนพี่น้องตอนนี้ก็ให้คุณพ่อเพิ่งป่วยเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลวันนี้เองโอ้ยลำบากมากหอบกันจุงคนแก่ป่วย
ครับ
ไปอยู่บ้านนู้นก่อนเพราะว่าตรงนี้มันเข้าไม่ได้แต่พ่อเขารักบ้านหลังนี้มากเขาไม่ยอมไปไหน
ครับ ระดับน้ำที่สูงภายในบ้านคือประมาณ
ที่สูงที่สุดคือถึงอกพี่แต่ตอนนี้น้ำลงนะอย่างนู่นขอบหน้าต่างบานเกล็ดเห็นไหมคะแต่ปี54นู่นบานเกล็ดมิดเลย
ครับ ครับ อืม
ใช่ค่ะพี่กลัวกลัวมากกลัวจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
ก็กังวลเนาะแต่ไม่รู้จะทำไงต้องทำใจอะและอีกอย่างคือ พี่จะเทิร์นของ3รอบแล้วแต่บอกว่าคนชุมชนเขาอยู่กันเยอะนะตรงนี้
ครับ
เราก็เข้าใจเขามีรถเข้าออกอ่ะเขาก็ต้องเข้าเนาะเราก็
ครับ
พูดอะไรไม่ได้อ่ะ
ก็
แล้วเวลารถมันเข้าเนี่ยคลื่นทั้งหมดอ่ะ
ครับ
มันเข้ามาในบ้านพี่เพราะไม่สามารถปิดประตูได้ไงคะเพราะว่า
ครับ
เราขอทำสะพานได้ไหมคะ คลื่นอ่ะมันซัดเข้าเต็มเต็มไอ้ของที่เราเทิร์นไว้3รอบอ่ะจบหล่นหมด
คลื่นซัดหมดเลย
ใช่
ตกหมดเลย
ก็ต้องนั่งดูมันอ่ะ
ครับ
คือพี่ไม่มีแรงเก็บแล้วว่า9วันเนี่ยมันหมดแรงแล้วอ่ะ
เท่าที่เห็นก็คือสะพานที่ทางเจ้าหน้าที่มาทำให้ก็คือเริ่มจากหน้าบ้านเข้าไปในบ้านแค่นั้นเอง
ใช่ถึงบันไดเพราะว่าพี่ขอเขาแค่นี้ทีแรกเขาจะทำให้หมดเลยนะแต่เผอิญ
ครับ ครับ
คนในตรงเนี้ยเขาเดินมาบอกพี่ว่าพี่ครับ
อ๋อ
ทำสะพานไม่ได้นะครับเพราะผมต้องวิ่งรถเข้าออก
มีรถเข้าออก
ลำบากเพราะผมขายของ
ครับ
ก็บอกพี่ไม่ทำพี่รู้ว่าน้องลำบากพี่ขอทำแค่นี้อ๋อไม่เป็นไรครับพี่ผมบอกเฉยๆพี่ยอมลำบากใช่เพราะว่าถ้าทำตรงนี้รถเขาวิ่งไม่ได้ว่ามันแคบ
ที่ก็ยอมลำบากนะยอมเดินลุยน้ำเข้ามาเนาะ
แล้วรถใหญ่มันจอดเยอะ
ครับ
ไอตอนที่วิ่งได้คือตอนนี้เขารถใหญ่เขายังวิ่งอยู่เขาเข้าใจว่าเขาต้องไปขายของไปขนของเราเข้าใจเราก็ยอมรับไง
ครับ
ไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอกนะแต่มันเครียดตรงที่ว่า พอรถมันมาพี่เห็นของหล่นพี่ก็ ไม่รู้จะยังไง
นี่ก็คือก็ปล่อยแล้วใช่ไหมพี่
พูด คือตอนนี้พี่ปล่อยแล้วนะพี่ถามน้องเนี่ยเก็บของกัน3 รอบตั้งแต่วันๆเนี่ยแช่อยู่ในน้ำมาเป็นวันอะเพราะเราไม่รู้ว่ารถมาตอนไหนแล้วของมันจะหล่นอีก
คุณพ่อคุณแม่ก็คืออาศัยอยู่ชั้นสองของบ้าน่
ใช แล้วตอนนี้คุณพ่อเพิ่งผ่าตัดกลับมาก็เลยต้องให้ไปอยู่บ้านน้องก่อนเพราะว่าไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ
ก็คือไม่ได้ออกไปไหนเลย ครับ
แก้ปัญหาได้แค่นี้
เต็ม
ไม่มีเครื่องที่ไหน
เนี่ยร้านเนี้ย
ไม่รู้เลย
เขามีเครื่องน่ะ
5,000 ได้เดียวได้เลย ชั่วโมงเดียวเองอย่างที่บอก เขาบอกว่าห้ามนี้ทำไม่ได้รถเข้าอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ปัญหาคอนโด แต่อันเนี้ย ลูกบ้าน
เก็บไม่ทันเลยจะเอาตู้เย็นไปทำเรืออยู่
คือให้ใช้ทำอย่างน้อยมาวางมาให้ แต่ถ้าเกิดชาวบ้านไม่มีฝีมือช่างไม่เป็นช่างเลย
ตู้เย็น สองตัวทีวีข้างในอีกเครื่องนึงเอาไม่ทันมัวไปเก็บน้ำน้ำยาอยู่ พัดลมสองตัวแหละ พัดลมไอ้น้ำตัวหนึ่งอีก
สูงได้เปรียบได้อย่างนี้นะ
ครับยกสูงวิ่งได้
โดนอยู่แล้ว คุณไม่เจอหน้าคุณก็โดนด่า
ไม่ไปเข้าวันนั้นเดี๋ยวไปเข้าวันนี้ก็ได้
ได้
1 อาทิตย์
9 วัน
5 วันถึง1 อาทิตย์นะครับ
9 วันแล้ว
อาทิตย์ละมั้ง
9 แล้วค่ะ
9 วันนะครับ ก็หน่วยงานที่รับผิดชอบ ทางเทศบาลเนี่ยยังไม่มาลงพื้นที่นะครับจะมีผู้ใหญ่บ้าน นะที่เห็นนะครับ ที่ได้รับเลือกยังไม่มาแต่ว่าถ้ามีอะไรให้ไปติดต่อที่เทศบาลเองนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่มานะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาก็ห้องเดือดร้อนห้องน้ำห้องท่าเข้าไม่ได้นะครับ
เดือดร้อน
น้ำท่วมสูงบางบ้านถึงเอว
เนี่ยที่บ้านนายเอวน่ะอย่างเงี้ย
นะครับ แล้วก็สะพานตาม จุดหลายๆจุดเนี่ยยังไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับบอกให้แต่ว่าไปเบิกไม้ได้แต่ว่าให้ทำเองนะครับเจ้าหน้าที่ไม่พอ
อยากให้มีสุขา
ส่วนห้องน้ำเนี่ยก็คือให้ทางเทศบาลเข้ามาดูดีกว่าว่าจะช่วยยังไงได้บ้างไม่ใช่ไปรออยู่ที่เทศบาลอย่างเดียว
อยากให้เอารถห้องน้ำมาจอดอะ
ให้ประชาชนวิ่งเข้าหามัน ไม่สะดวกเพราะว่าพวกผมต้องเฝ้าระวังน้ำ ต้องเฝ้าบ้าน ต้องดูระดับน้ำว่าท่วมบ้านหรือเปล่า
สถานการณ์น้ำ
ผมไม่มีปัญญาไปเทศบาลได้ ต้องให้เทศบาลเข้ามาหาผมนะครับ
ดูแลลูกบ้านหน่อย
ครับดูแลลูกบ้านเหมือนตอนที่มาหาเสียง
ส่งลูกน้องมาดูบ้างมาเยี่ยมบ้างมาทาดูอะไรเงี้ย
นะครับ นะ ใช่
ไม่เหมือนตอนหาเสียงเนี่ยมาหน้าสลอนเลย
นั่นแหละครับอันนี้เสียงสะท้อนจากประชาชน
โอ้
มาพี่ตีมา
ยเสียง ออกแทนหน่อยนิดนึงวัดน่ะไม่มีที่ห้องน้ำแล้วพวกหยาบๆไม่มีที่ขี้แล้ว
โอเค
อยากได้รถสุขาเ
ทำไม่ได้
เพิ่
คลื่อนที่
ไม่
มนะครับวัดลวกบางสีทองตอนนี้พระเข้าห้องน้ำ
ไม่ได้ห้องน้ำนี่ในห้องน้ำมัน
ไม่ได้ มันนะครับ น้ำท่วมถึง
มันเข้าได้แต่ในห้องน้ำมันอยู่ประมาณนี้
ระดับที่ โถโคก โถชักโครกคือพระเดินลำบากแล้วก็อยากจะได้เป็นอะไรนะ ห้องน้ำลอยได้ ประมาณนี้ครับ นะครับรบกวนลงพื้นที่นิดนึง นะครับประชาชนเข้าไปหาผู้บริหารไม่ได้ นะครับ ประมาณนั้น
ในส่วนของ
คลองให้ได้เหมือนทุกๆปี ทุกๆปีมันปิดได้แต่ทำไมปีนี้ปิดไม่อยู่ ถ้าปิดได้นี่จบปัญหาทุกอย่างนะไม่ต้องมาหาท้องห้องน้ำให้เลยชาวบ้านเขาอยู่กันได้ ถ้านี่คือต้นสาเหตุถ้าปิดได้นะ ทุกปีมันปิดได้ทำไมปีนี้ปิดไม่ได้และน้ำมันก็ไม่ได้มากกว่าปีก่อนๆทั้งมากมายดูน้ำกันไม่ได้ ใช่ไหม แล้วพี่เคยได้ยินข่าวมาว่าเขาบอกว่าทางบางสีเมืองอ่ะเขาปล่อยน้ำมาแล้วทำไมเราไม่ประชุมกันอ่ะทั้งผู้ใหญ่อ่ะบางสีเมืองบางสีทองอะไรพวกนี้ประชุมกันว่าเราจะทำไง ให้มัน ไม่ต้องปล่อยน้ำจากที่อื่นมาที่เราอ่ะ มันต้องทำตรงนั้น มันต้องปิดรอยรั่วตรงนั้น ปิดหัว ปิดหาง ตรงกลางโหว่อ่ะ น้ำเข้าอ่ะ ตามหลักการปิดคลองมันต้องปิดให้นิด มันต้องปิดสนิท ตรงไหนน้ำล้น ตรงไหนน้ำแตก ตรงไหนน้ำอะไรต้องหาที่อุด แต่นี่เรารู้แล้วว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่ที่น้ำไหลมา เราก็ต้องหาทางแก้ไขตรงนี้ แต่พี่ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงอ่ะ พวกผู้ใหญ่ต้องไปแก้ไขกันเองอ่ะ
ใช่
ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าน้ำถูกปล่อยมาจากทางฝั่งบางสี
นี่
ถูก
เมือง
ใช่บางสีเมือง
แล้วก็มาคาอยู่ที่ฝั่งเราเนาะ
มาทิ้งมาทิ้งมาทิ้งไม่ใช่มาคามาทิ้งมาทิ้งเลย
อืม
แล้วมันอ้าวเจอน้ำทิ้งจากที่อื่น เจอน้ำฝนจบ
คือเรา
วัน
ทางเขตเราดูดออกแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่พอกับที่เขาผันเข้ามา
ปริมาณที่น้ำเข้ามาเนาะ
ใช่
เขาถ้ายังไงอย่างน้อยๆอ่ะจุดแรกๆเลยหาเครื่องสูบน้ำมาช่วยก่อน อ่ะจุดเครื่องใหญ่กลัวปัญหาบ้านคนอื่นพังเอาเครื่องเล็กๆก็ได้มาสูบให้ก็ยังดีไม่ใช่ทิ้งปัญหาเลย ไอ้ส้วมไอ้สะพานน่ะมันปลายเหตุต้นเหตุคือทำยังไงไม่ให้น้ำเข้ามาในคลอง น้ำเข้ามาในคลองคือกลางวันเนี่ยเดี๋ยวคุณจะดูอีก2 ชั่วโมงน้ำแห้งไปประมาณ 2-3 นิ้วพอกระตกเย็นน้ำขึ้นมา5 นิ้วกลางวันสูบไป2 นิ้วกลางคืนขึ้นมา5 นิ้วนี่คือการธรรมชาติเลยนะแต่ถ้าคืนไหนมีฝนปุ๊บ ขึ้นมา10 นิ้วเพราะน้ำฝนเรารู้โอเคมันคือน้ำฝนแต่มันก็เป็น มันไม่ตกในคลองบางสีทองที่ฝนไม่ตกที่นี่ไปตกที่อื่นแต่มันลงเจ้าพระยาใช่ไหมเจ้าพระยาก็เข้ามาในคลองสิเพราะว่าไอ้ตรงบางสีทองไอ้ตรงบางสีเมืองมันปิดไม่ได้มันไหลจากท่อลงมามันมาลงตรงนี้คนอื่นเขารู้กันแต่แก้ไขยังไงอะ แล้วเราเป็นชาวบ้านเราจะไปแก้ไขยังไงอะมันต้องให้ผู้ใหญ่เขาแก้ไข นายกบางสีทองนายกบางสีเมืองนายกบางไผ่ต้องมาคุยกันเพราะว่าคลองเนี้ยบางไผ่ก็ใช้ชาวบางไผ่ใช้เยอะนะตลอดทั้งสายเนี่ยทางนี้ก็มี มันไปถึงไหนพี่ก็ไม่รู้แหละบางสีทองอ่ะแล้วจากนั้นก็เป็นบางไผ่
มีบางไผ่บางสี
ทุเรียนแช่น้ำไปตั้งแต่น้ำท่วมอะค่ะประมาณ
ทั้งสวนเลย
ทั้งสวนเลย ประมาณ30ต้นนะทุเรียนอะ
ครับ
เนื้อที่1ไร่2งานกับ77ตารางวาเพราะว่าทุกปีอะพี่ไม่เคยทำทำนบพี่ไม่เคยกั้นเพราะทุกปีมันเอาอยู่ไง น้ำมันเอาอยู่ไง
ที่สวนได้มีการตั้งเครื่องสูบน้ำหรือว่าที่ระบายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ทั้งเพราะว่าสวนข้างหลังเขาก็สูบลงมาแล้วข้างหลังถ้าเราที่มันฟางถ้าตั้งแล้วช่วงมาเรามารู้ตัวทีหลังแล้วอ่ะ กระสอบทรายก็หาลำบากกันแล้วเราก็ทุนไม่มีที่จะมานั่งกั้นทั้งสวน ถ้าเราไม่กั้นปุ๊บคนอื่นเขาเทมาแล้วเราสูบต่อมันไม่ไหวไง
ก็เหมือนสูบน้ำจากสวนอื่นนะเนาะ
ไม่จบ
ใช่มันไม่จบ
ไม่จบ
เราต้องการให้ปิดคลองนี้ให้ได้อะทุกๆปีปิดได้ทำไมปีนี้ปิดไม่ได้ ปัญหามันอยู่แค่นี้ถ้าแก้ไขปัญ
พี่ใหญ่